เรียนคณะกรรมการที่เคารพอย่างยิ่ง ข้าพเจ้า นายกิติพงษ์คำสิงห์ ครู โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ขอเสนอรายงานผลสะท้อนการปฏิบัติงาน เพื่อพิจารณาคัดเลือกรับรางวัล ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปีพุทธศักราช 2564 ประเภท ครูผู้สอน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ด้าน คุณลักษณะ พฤติกรรมประจำตัว ข้าพเจ้าถือคติประจำตัวที่ว่าใฝ่เรียน ใฝ่รู้ ใฝ่กตัญญู ใฝ่ความดี ให้ความเป็นกันเองกับนักเรียน โดยนักเรียนจะได้ความรัก ความไว้วางใจ กล้าที่จะปรึกษาเรื่องส่วนตัว ครอบครัว รักและเมตตาต่อศิษย์ เปรียบเสมือนลูก ซึ่งนักเรียนจะใช้คำแทนครูว่าพ่อครู ข้าพเจ้าเป็นครูประจำเรือนนอน ต้องดูแลนักเรียนประจำเป็นจำนวนมากอาศัยการเอาใจใส่ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่มุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ของงาน เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนครูและนักเรียนมีการวางตัวอย่างเหมาะสม โดยได้รับความไว้วางใจจากโรงเรียนให้เป็นตัวแทนขององค์กร และได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ตลอดจนมีความมุ่งมั่น ส่งผลให้ได้รับรางวัลระดับสถานศึกษา ระดับเขต ภูมิภาค และระดับชาติ พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านปัญญา ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง ศึกษาหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทเพื่อเพิ่มความรู้และเพิ่มทักษะในตนเอง นำความรู้ที่ได้มาสร้างสรรค์ผลงานและพัฒนางานให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อนักเรียน หน่วยงาน และชุมชน ได้นำความรู้ควบคู่กับการลงมือทำจากประสบการณ์ตรง ถ่ายทอดให้แก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความเชื่อถือ เชื่อมั่น และยอมรับในคำสั่งสอน เชื่อฟังและนำไปปฏิบัติ ออกแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง โดยมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ ช่วยให้ผู้เรียนเกิดความตระหนักรู้ และเห็นคุณค่า การสร้างความสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น เพื่อให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้น ด้านพฤติกรรมที่มีความสามารถด้านอารมณ์ ข้าพเจ้าเป็นผู้มีจิตอาสาและมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน พบปัญหาในการทำงานทั้งทางบวกและทางลบ ทำให้ได้เรียนรู้วิธีแก้ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในหลายรูปแบบ ทำให้มีการควบคุมภาวะทางอารมณ์ได้ดี ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในฝ่ายบริหารกิจการนักเรียน เป็นครูประจำเรือนนอน ซึ่งต้องมีความใกล้ชิดคุ้นเคยกับนักเรียน และพบเห็นพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ของนักเรียนเป็นประจำ เราเป็นครูต้องยึดหลักความเมตตาต่อศิษย์เป็นสำคัญ บริบทของโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ เป็นโรงเรียนที่รับเด็ก10ประเภท ซึ่งส่วนใหญ่นักเรียนของโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ต่างๆ ต้องดูแลเด็กที่ด้อยโอกาสเช่นนี้ ฉะนั้นในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นพ่อครู ต้องอาศัยแนวทางปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน พรหมวิหารสี่ ข้าพเจ้านำการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต โดยนำนักเรียนมาอบรมแกนนำจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจ เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ตอบแทนข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง เพื่อให้นักเรียนมีความกตัญญูกตเวที ต่อสถานศึกษาของตน สร้างวินัย สร้างนิสัย ความรับผิดชอบ ความเสียสละความอดทน ส่งเสริมการทำดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์สืบไป ด้านพฤติกรรมการดูแลนักเรียน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้เป็นครูที่ปรึกษา ดูแลนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และเป็นครูแกนนำจิตอาสาของโรงเรียน เป็นหัวหน้าระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีทักษะชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีการจัดการอย่างเป็นระบบดังนี้ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน การคัดกรองนักเรียนโดยคัดกรองนักเรียนเป็น2ประเภท นักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มปกติโดยจัดประเมิน SDQ 3. ส่งเสริมนักเรียนให้มีทักษะเป็นผู้นำกล้าคิด กล้าแสดงออก 4. ป้องกันและแก้ไขปัญหาโดยให้คำปรึกษาและแก้พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ 5. การส่งต่อเฉพาะนักเรียนที่มีปัญหาด้านพฤติกรรม ตลอดจนมีการติดตามนักเรียนที่มีปัญหาอย่างใกล้ชิดเป็นกรณีพิเศษ พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านสังคมและสัมพันธภาพ ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีของครูและเพื่อนร่วมงาน มีการวางตัวอย่างเหมาะสม ทั้ง3ด้าน ด้านการของตน ของคน ของงาน ส่งผลให้ได้รับรางวัล100,000ครูดี และรางวัลเสมาพิทักษ์ในระดับชาติ มีการจัดทำเอกสารที่สามารถนำไปเป็นแบบอย่างต่อเพื่อนครู และนำไปแสดงนิทรรศการในการประเมินด้านครูผู้สอน หรือในระดับสถานศึกษาอยู่เป็นประจำ ด้านการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญ มีนโยบายในการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และเสริมทักษะชีวิต จึงมีการประเมินผลกิจกรรมทักษะดำรงชีวิตอย่างต่อเนื่อง และบูรณาการในการเรียนการสอน เป็น 8 กิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมส่งเสริมสุขนิสัย 2. กิจกรรมส่งเสริมสมรรถภาพทางกาย 3. กิจกรรมส่งเสริมหลักโภชนาการ 4. กิจกรรมไตรลง 5. กิจกรรมสร้างภาวะผู้นำ 6. กิจกรรมอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม 7. กิจกรรมส่งเสริมอาชีพท้องถิ่น 8. กิจกรรมพัฒนาสุนทรียภาพ ใน 8 กิจกรรมได้ตกผลึกสู่นักเรียนเป็นกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงงานคุณธรรม เด็กดีมีจิตอาสาพัฒนาคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นโครงงานนำเสนอรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.ระดับ 2 ดาว 2. มีฐานการเรียนรู้จิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นตัวแทนครูและนักเรียนแกนนำ ประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2563 ด้านการใช้สื่อนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้มีการจัดสภาพแวดล้อมในห้องฐานการเรียนรู้จิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจอย่างเหมาะสม เป็นห้องเรียนห้องปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ ข้าพเจ้ามีรูปแบบการพัฒนานักเรียนที่เป็นแกนนำจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ โดยใช้นวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณลักษณะความเป็นผู้นำ โดยรูปแบบ The Star ตามวงจรคุณภาพ PDCA เป็นนวัตกรรมเชิงกระบวนการ โครงการ พัฒนานักเรียนให้เรียนรู้ควบคู่กับการลงมือปฏิบัติจริง มีการวางแผนการทำงาน ประเมินผลการทำงาน และรายงานผลการทำงาน สามารถนำข้อปรับปรุงหรือข้อเสนอแนะมาพัฒนาในงานครั้งต่อไป ผลงานที่เกิดกับผู้เรียน ร่องรอยหลักฐานใบงานกิจกรรมของนักเรียน รายวิชาหน้าที่พลเมือง เพื่อพัฒนากิจกรรมด้านทักษะชีวิต สมุดบันทึกจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ เพิ่มทักษะของจิตสาธารณะ และมีคุณธรรมจริยธรรม มีระเบียบวินัย และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เสริมสร้างทักษะการดำรงชีวิตของนักเรียนได้ รางวัลหรือผลงานนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ทักษะชีวิต นายสิทธิเดชแสงเพชร นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นนักเรียนที่นำการพัฒนาทักษะชีวิตตามกิจกรรม 8 ทักษะชีวิต มาใช้จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศ โครงการสมาร์ทรด.เดินตามรอยพ่อจากมณฑลทหารบกที่ 22 ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นกรอบแนวคิดซึ่งมุ่งให้ทุกคนสามารถพึ่งตนเองได้ รวมถึงการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นจนเกิดความยั่งยืนสืบไป รางวัลหรือผลงานครูที่เกี่ยวข้องกับทักษะชีวิตหรือเทียบเคียง ข้าพเจ้า นายกิติพงษ์คำสิงห์ ตำแหน่งครู โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับคัดเลือกให้ได้รับรางวัลผู้ที่มีผลงานปฏิบัติงานดีเด่น ด้านการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา รางวัลเสมาพิทักษ์ ประจำปีพุทธศักราช 2563 ผลสะท้อนจากผู้เรียน
สวัสดีครับกับผมชื่อนายธนัทจำปา เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2โรงเรียนราชประชานุเคราะห์54จังหวัดอำนาจเจริญครับ ครับครอบครัวของผมมีสมาชิกทั้งหมด4คน มีพ่อ แม่ พี่สาว1คน และกับผมเป็นน้องสุดท้องครับ ครับกับผมเรียนจบชั้นประถมที่โรงเรียนโคกสวาทหนองสองห้องนนแดง และเข้ามาศึกษาต่อที่โรงเรียนแห่งนี้ตั้งแต่ชั้นม.1 จนถึงปัจจุบัน เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2ครับ ครับ พอผมเข้าสู่ในระดับชั้นมัธยมปลายกับผมก็ได้คุณครูที่ปรึกษาคนใหม่ ก็คือคุณครูกิตติพงษ์คำสิงห์ท่านสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ในการเรียนการสอนของท่าน ท่านได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำจิตอาสาว่าการทำจิตอาสามันคืออะไร มันมีความหมายว่าอย่างไรกับผมก็ได้รู้ครับว่าในการทำจิตอาสา มันได้ฝึกความเอื้อเฟื้อต่อกัน และได้ฝึกการช่วยเหลือผู้อื่น และได้ฝึกการมีจิตสาธารณะมากขึ้น จนกับผมได้เป็นตัวแทนแกนนำในวันนั้นครับ โดยผ่านการเลือกจากคุณครูกิตติพงษ์คำสิงห์ครับ ผมก็ได้นำเสนอโครงงานจนได้ผ่านโครงงานคุณธรรมระดับ2ดาวในความรู้สึกของผม ผมรู้สึกว่าตนเองมีความสามารถมากขึ้นกล้าแสดงออกในการพูดในการนำเสนอ ก็เพราะว่ามีคุณครูกิตติพงษ์คำสิงห์เป็นคนคอยเกื้อกูล กระตุ้นให้กำลังใจในการสู้งานต่างๆ และกับผมก็ได้ความรู้ในการทำงานของท่านมาครับ ผมอยากจะขอขอบคุณคุณครูกิตติพงษ์คำสิงห์มากเลยครับ ที่ทำให้กับผมได้ฝึกการมีความกล้าแสดงออกมากขึ้น ผมเชื่ออย่างแน่ว่าในอนาคตกับผมจะต้องได้ใช้อย่างแน่นอนครับ ขอขอบพระคุณครับ
ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอ รายงานผลสะท้อนการปฏิบัติงานเพื่อพิจารณาคัดเลือก รับรางวัล ครูต้นแบบ การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปีพุทธศักราช 2564 ประเภท ครูผู้สอน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ขอขอบพระคุณครับ